Isuzu D-Max Cab นะคะ คันนี้ปี 2018 เลยนะคะ คันนี้ได้ล้อใหม่ยางใหม่แล้วนะคะ พี่ๆนี่เลยล้อเวลสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหน ข้างในนะคะเป็นเบาะหนังนะคะคันนี้ไม่70,000 โลเองพี่ๆ และที่สำคัญนะคันนี้เดิมทั้งคันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความเดิมกันดีกว่าว่า จะเดิมแค่ไหนนะคะ และเดี๋ยวมาฟังราคากันด้วยนะคะ ว่าคันนี้จะราคาเท่าไหร่นะคะ พี่ๆ ดูความเดิมของเขานะ เดิมสนิทนะคะน็อตนะคะไม่มีขยับเลยนะคะ รับประกันความสวยความเดิมนะ และที่สำคัญของเรานะ รับประกันเครื่องเกียร์กล่องให้อีก 6 ปีนะคะ ราคาอยู่ที่ 369,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้ปี 2018 ด้วยนะ ผ่อนเบาๆ เริ่มต้นที่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับพี่ๆที่ประวัติดีนะคะ ถ้าสนใจเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่เต็นท์รถ Ae Autocar นะคะ จังหวัดชลบุรีหรือว่าจิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ